อ้าวตาแดง ไปอีกแล้วจะไหวไหมเนี่ย ดูสิ ยาวหางยาว หางยาวเฟื้อยเลยเนี่ย นู่นน่ะ นู่นน่ะนู่นน่ะ หางพญานาค หางพญานาค นู่นน่ะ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  ดูดิ
ได้จริงไง เชือกหมดแล้วเหรอ เชือกสามเส้นไม่ใช่เหรอ มันห้องอีกวันนี้บอกว่าสิ เดี๋ยวตามไปเอาตลาดบอกว่าสิ ตามไปเอาที่ซื้อตลาดด้วย
ไป
ลองดู ไหวไม่ไหว คนยกโป้ไว้ก่อน คนน่ะมันไหว เดี๋ยวรถไม่มั่นใจ ถ้าไปงานนี้รอดแสดงว่า ผ่าน ผ่านทั้งคนทั้งรถไป
ดู แสดง โอ้เนาะ ดูดิ อะไรจะขนาดนี้ ชอบของยาว ยาวเฟื้อยเลยอะ ดูดิไหวยัง อ่าดูดู
ไม่น่ารอด
หางมันยาว
หางยาวเขาเลยเกิน
คอยบอกแล้วตัด
หางแม่มันทิ้งเลย เอาไปก็มีประโยชน์
คอยบอกอยู่ว่าให้ตัดหางตัดหางมันยาวโพด นู่นตัดเลย
ก็อยากให้มันหางมันยาว
ซ้ำกัน ตัดซ้ำกันกับตัวนั้นนะ
นี่ไง
บอกให้ตัดออกตัดออกยังจะเอาหางไปด้วย หางคนยังไม่พอยังหาง
ชอบยาวๆ
ไปต่อแล้ว
ชอบอะไรที่มันยาวๆ
ดูดิไปอีกแล้วดูแสดงดู ดูจะไหวไหม <laughs> สงสัยไม่ไหว เอาให้ ไป ไหวไหวไหวไปแล้ว อ้าว สงสัยไม่ไหว
ทำไม ทำไมต้องลำบาก